รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการอสมหมอชาวบ้านวันนี้พาไปตั้งต้นปีใหม่ ด้วยการมีสุขภาพที่ดีกับอสมหนองอ้ออำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี กับแนวทางในการดูแลสุขภาพ ลดละเลิก เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับตนเองและครอบครัว ปีใหม่ ชีวิตใหม่ สุขกายสุขใจและแข็งแรง พร้อมทั้งมีวิธีในการออกกำลังกายง่ายๆ แบบมีสุขภาพดีได้ที่บ้านในรายการวันนี้ครับ ช่วงอยู่ดีมีสุขวันนี้ พาลงพื้นที่ไปกับพี่น้องอสมหนองอ้ออำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ไปดูการวางแผนเยี่ยมชุมชน เป้าหมายในการทำงาน เพื่อให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่แข็งแรง
ก็สวัสดีอสมทุกท่านนะคะ วันนี้ที่เราเรียกมาประชุมก็มีเรื่องปรึกษาหารือนะคะ ก็ให้ หมอแอมนะคะเป็นพี่ที่เป็นพี่เลี้ยงของเราให้ช่วย แสดงความคิดเห็นนะคะ ก็ใกล้จะปีใหม่ เราก็อยากลงพื้นที่เพื่อที่จะบริหารจัดการคนในชุมชนของเราให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะลงกันตามบ้านนะคะ เพื่อ คุยกันในเรื่องของสุขภาพในการดูแลเหมือนปีใหม่เราก็จะเริ่มต้นพศใหม่ ให้คนในชุมชนของเรามีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ปราศจากโรค ที่เราเคยรณรงค์กันไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เบาหวานความดัน LCD นะคะ แล้วก็ เหล้าบุหรี่ที่เราขับเคลื่อนกันอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นการติดตามผลงานของเราด้วย เดี๋ยวเราไปพื้นที่เกาะสำนักก่อนไปเยี่ยมผู้ป่วยที่เป็น โรคเรื้อรังนะคะแล้วก็ไปเยี่ยมเยียมว่าเขา จากการที่เราแนะนำ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็เดี๋ยว แยกย้ายกันเนาะเดี๋ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปกันเป็นทีมก่อนแล้วเดี๋ยวบ้านไหนที่เหลือเราก็ ค่อยๆลงซอยไปทีละบ้านละบ้านตามละแวกของตัวเองนะคะโอเคค่ะ
ชุมชนหนองอ้อเป็นชุมชนที่บ้านเรือนอยู่กันไม่ห่างไกลนัก คั่นด้วยสวนผลไม้ การเดินทางที่สะดวกที่สุดของเหล่าพี่น้องอสม.ก็คือรถจักรยานยนต์นำโดยพี่ตุ้มและพี่ตูน ลงเยี่ยมบ้านตรวจติดตามอาการเจ็บป่วย ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ ส่งกำลังใจช่วงปีใหม่ ให้ลุงลุงป้าป้าในชุมชน
อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะในการดูแล สุขภาพของคนในชุมชนโดยอสม.ของเรานะคะ คืออันเนี้ยเขาเป็นผู้สูงอายุและอีกอย่างคือมีโรคเบาหวาน และประสบอุบัติเหตุรถล้มเกิดแผลเราจึงมาให้คำแนะนำในการดูแลแผลเพื่อไม่ให้ติดเชื้อแล้วก็เรื่องการกินการอยู่ที่จะทำให้น้ำตาลเพิ่มขึ้นได้แล้วจะ ทำให้แผลหายยากแล้วก็การล้างแผลเราก็จะแนะนำให้ไปล้างที่รพ.สต.ไม่ให้ล้างเองค่ะเพราะว่า ป้าช่วยเขาเป็นคนที่มีอายุมากแล้วแล้วก็แผลอาจจะติดเชื้อได้ง่ายเราจึงลงมาให้ความรู้ด้านนี้ค่ะป้าช่วยก็คือให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็แต่ตามวัยเนาะก็คือผู้สูงอายุอ่ะคือเขาอาจจะตามใจปากนิดนึงเวลาเรื่องการกินอะไรเราก็จะหมั่นมาดูแลให้ความรู้แล้วก็ว่าป้าช่วยถ้าเรากินอย่างนี้มันจะทำให้เบาหวานเราขึ้นได้แผลก็จะหายยากขึ้น ก็เขาก็จะทำความเข้าใจมากขึ้นและตอนนี้ก็คือป้าช่วยก็ลดลงเรื่องการกินที่ ทำให้เบาหวานเกิดได้พวกแป้งน้ำตาลอะไรเงี้ยเราก็จะให้แล้วก็ในการดูแลแผล คือแต่ก่อนป้าช่วยจะไม่ค่อยไปล้างแผลก็คือคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายแต่ตอนเนี้ยคือเราก็ให้ความรู้ว่าถ้าเกิดป้าช่วยเป็นเบาหวานเนี้ยมันทำให้แผลติดเชื้อง่าย ต้องไปล้างแผลบ่อยๆแล้วแต่ตอนเนี้ยป้าช่วยก็เชื่อแล้วก็ไปล้างแผลตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ อ้าวป้าช่วยสวัสดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
เป็นไงมั่งเนี่ยตอนเนี้ย
เออก็ค่อยดีขึ้นหน่อยนะ
แผลดีขึ้นยัง เหรอเราไปล้างแผลทุกวันเปล่า
ล้างทุกวันจ้ะ
ไหนหนูขอดูหน่อยดิ อ๋อยุบตั้งเยอะแล้ว
เออ
เออ
ก็มัน มีโรคประจำตัวไงเบาหวานอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยหายจ้าหน่อย
อืมแล้วตอนนี้น้ำตาลเยอะ
ยัง
เจาะทุกวันไหมเนี่ยอ๋อ101เออก็ไม่สูงเท่าไหร่ก็ยังดี
101 จ้ะ ตอน101
แล้วน้ำหนักจะช่วยลดลงไหมตอนเนี้ย
น้ำหนักลดเหลือ75ตอนแรกมัน 80
อืม 80เหลือ75
เหลือ75
แล้วปวดเข่าปะเนี่ยช่วย
ไม่ปวดเลยไม่เจ็บจ้ะ
อืมแต่ต้องไปล้างแผลทุกวันเนาะอืม
ต้องล้างแผลแต่แผลมันเป็นเยอะหน่อยนึง
ใช่พอเราเป็นเบาหวานมันก็จะหายช้าหน่อยจะช่วยต้องล้างแผลทุกวันแล้วดูแลแผลอย่าให้มันติดเชื้อเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
เออ แล้วกินข้าว เยอะไหมตอนเนี้ยจะช่วย
ก็พอได้กินได้อยู่ตอนนี้พอกินได้แล้ว
อืม
ตอนแรกก็ยังกินไม่ค่อยได้
อืมจะช่วยเดี๋ยวหลังปีใหม่นี้ก็ดูแลสุขภาพหน่อยเนาะเพราะว่าตอนเนี้ย
จ้า จ้า
อสมของเราก็รณรงค์เรื่องของสุขภาพด้วย
จ้า
เบาหวานความดันอะไรเนี่ยพอเวลาเราเป็นอ่ะแล้วเวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นแผลหรือเป็นอะไรอ่ะแต่เนี่ยถ้าเราเป็นเบาหวานอ่ะมันก็จะหายากแต่เนี่ยก็อยากให้จะช่วยดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองหน่อยเนาะ เราจะได้มีสุขภาพที่ดี
จ้า
เดี๋ยวปีใหม่ก็ลดแป้งลดน้ำตาลกินอยู่อะไรอ่ะดูแลเรื่องการกินหน่อย จ้ะ
ป้าก็รู้สึกดีใจและขอบคุณอสมทุกๆคนที่มาดูแลเอาใจใส่ป้า ป้าดีใจมากและภูมิใจที่สุดที่เขายังเห็นความสำคัญของป้า มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนั่นมากเพียงแต่เป็นแผลอย่างเดียวสนใจมากเตือนมากเตือนทุกอย่างยัง <laughs> แต่ที่เราอาจจะไม่เชื่อมั่งแต่ตอนนี้ก็ จะเชื่อแล้วว่ามันจะติดเชื้อติดอะไรจริงๆเนี่ย ใช่ทั้งหมดเนี่ยทั้งรพสต ทุกอย่างให้ความสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะเนี่ยหมอแอมเดี๋ยว กลัวจะไปล้างแผลอย่างเดียวโทรตาม <laughs> ตลอด
อ๋อค่ะ ตั้งแต่อสมลงพื้นที่แล้วก็มาดูแลสุขภาพป้านะคะ ตอนนั้นป้าน้ำหนัก 82 ป้าควบคุมการดูแลตัวเอง ป้ามีโรคประจำตัวคือความดันไขมันนะคะ ตอนนี้ไขมันปกติ ความดันปกติ พออสมเขามาแนะนำว่าให้ป้าทานอาหารให้น้อยลง กินผักที่มันมีประโยชน์ แล้วทานข้าวมื้อเย็นก็ให้น้อยลง ตอนนี้ป้าปฏิบัติ ป้าน้ำหนักดีขึ้น แล้วก็หมอก็ชมค่ะว่าเราทำตัวปฏิบัติตรงนี้ดีขึ้น ที่ดีเพราะเราได้อสมหรือว่าคุณหมอแนะนำเราค่ะ เราก็ทำตาม ตลอดนะคะ
รู้สึกว่าสุขภาพนี่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยฮะ จากเบาหวาน200ฝ่า ตอนนี้มาเหลือเป็นปกติเลย ฮะอสมก็ เขาเข้ามาดูดีมากเลยฮะดูแลเป็นห่วงเป็นใยเราดีมาก แนะนำเรื่องอาหารการกินฮะว่ากินแบบไหนที่จะทำให้ไขมันมันเยอะหรือเปล่าหรือว่าทำให้เบาหวานเพิ่มให้ลดเบาหวานข้าวให้กินน้อยตามเวลาแบบนี้ คือให้กินแบบ นิดหน่อยพอแค่พออิ่มพอเป็นเวลาเวลานะฮะ ถือว่าได้ประโยชน์มากจากอสม ที่เข้ามาดูแลฮะ
ปีใหม่ก็อยากให้คนในชุมชนเริ่มต้นด้วยการมีสุขภาพที่ดี พี่ตุ้มก็เลยพาไปเยี่ยมเยียนบ้านลุงหมึกและน้องมั่มที่ตั้งใจเลิกบุหรี่ เป็นของขวัญปีใหม่ให้ตนเองและครอบครัว ผ่านการให้คำปรึกษาจากทีมอสม.หนองอ้อ จนวันนี้สามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างถาวร
ก็อสมของเรานะคะไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ เบาหวานความดันอย่างเดียวนะคะแต่เราก็ดูแลในเรื่องของเหล้าบุหรี่นะคะซึ่งเรารับงบประมาณจากของสสส.มาทำภายในหมู่บ้านนอกจากหมู่บ้านแล้วเรายังขยายผลไปภายในตำบลโรงเรียนนะคะซึ่งเคสนี้ก็ มีความรู้สึกดีใจนะคะที่พ่อลูกสามารถลด เลิกละบุหรี่ได้โดยที่ว่าใช้วิธีการหักดิบนะคะซึ่งเรานำโครงการนี้มาเป็นเวลาเกือบจะ10 ปีแล้วนะคะโครงการ งดเหล้าครบพรรษาซึ่งเราจะทำทุกปีนะคะซึ่งปีนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีเป้าหมายที่เราวางไว้เราอยากให้เขาอดในเรื่องของสุขภาพนะคะพ่อสุขภาพไม่ดีนะคะ แต่เขาก็สามารถตัดใจนะคะคือการอดทุกอย่างมันไม่ได้เป็นที่ คนอื่นเลยมันเป็นที่ตัวเราเองเขาบอกว่าเป็นที่ตัวเขาเอง เขาอดได้เขาก็ทำให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็สามารถทำงานได้เกือบปกติลูกชายเห็นพ่อ อดแล้วดูดีนะหน้าตาแจ่มใสแล้วก็เราก็สูบอยู่ทำไมเราจึง ไม่เลิกละตามพ่อนะคะเขาก็เป็นวัยรุ่นยุคใหม่คือถ้าทำเป็นตัวอย่างเพื่อนๆก็มีเยอะก็อาจจะชวนเพื่อนๆเลิกละได้นะคะซึ่งก็เป็นผลดีกับครอบครัวเป็นผลดีกับลูกเมียนะคะถึงจะแรกๆจะหงุดหงิดนิดหน่อยแต่เขาก็มีวิธีการบำบัดนะคะโดยอสม.ในละแวกของเขาเอง ลุงหมึกสวัสดีค่ะลุงมั่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
ผลจากการอดบุหรี่เป็นไงบ้าง
ก็
ไม่เหนื่อยง่ายหายใจโล่ง
อืม
หงุดหงิดไหม
ก็แรกๆก็หงุดหงิดครับ
แล้วคน
แน่นอน
อด
งุนงิด
อดพร้อมกันเลยเนาะ
ยิง
ครับ
เพราะว่าพอ
เขาจะอดทีหลังพอหน่อยนึง
เออชวนกันเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ที่แรก <laughs> เป็นคนบอกให้เขาหยุดเนี่ยบอกพอมาหยุดละ ทางหมู่บ้านทางไอ้อสมเขาก็มาแนะนำอย่างงู้นอย่างนี้เราก็มีแรงกระตุ้นใจดลใจให้เราได้
เออ
อยากหยุดอยากอะไร
อืม
รวมทั้งหมอโรงพยาบาลด้วยอะไรด้วยก็คือก็เนี่ยแล้วทั้ง มาก็เลยนอนคิดไปคิดมา
มันก็ดีต่อสุขภาพของเรา
มันทรมานมากนะ
ใช่ สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น
บางทีเราไปโรงพยาบาลเนี่ยตีหนึ่งตีสองแน่นไปต้องโทรเรียกลูกเรียกหลานอะไรเอารถไปส่ง
ใช่ อะไรลำบากเนาะ
คิดไปคิดมาก็ทางหมู่บ้านทางอสมอะไรเขาก็เลยว่าอ้าวคิดว่าไอ้ตายเดี๋ยวก็ตายมันไม่ตายเดี๋ยวเกิดทรมานมัน
อดไปเลย
ถูกถูก
ทรมานเนี่ยไอ้ตายเลยมันไม่ว่าก็เลยคิดมาอ่ะหยุดก็หยุดก็เลยว่าโครงการในทางอสมก็มาช่วยแนะนำไอ้นู่นไอ้นี่นั่นก็เลย
ใช่
กระตุ้นมีแรงกระตุ้นไปมา
น้องมั่มทีหลังพ่อเนาะ
ครับก็เห็นพ่อเลิกได้ก็เลยเลิกตามครับ
ก็ ทำตามโอ้ยนี่เขาเรียกว่าพ่อแบบที่ดี
ใช
ไอด
่
<laughs> เยี่ยมเออ
อลไอดอล
ไอ้แล้วอ่ะคือก็อยากมันเป็นรุ่นหลังอะหากอยู่นานมาแล้วหน่อยนี่อยากพยายามให้หยุด
แล้ว แล้วน้าจุ๊กเป็นอสมเขาดูแลยังไงมั่งอ่ะ
เขาก็คอยบอกคอยเตือนนะว่าอย่าไปดูดอีกนะพอหยุดได้แล้วก็อย่าไปดูดอีกอะไร
เขาก็บอกอยู่เลยหยุดได้ยังไอ้นู่นไอ้นี่
ใช่
เขาก็ถามดูก็กลัวว่าจะย้อนกลับไปดูดอีกเนี่ย
อย่างเงี้ย หยุดได้
เออ
เพราะว่า
แต่คุยกับเขาเขากลัวแบบเหมือนหงุดหงิดกลัวจะ
ใช่
ใช่
เดี๋ยว
ใช่
ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วบางทีมันจะหงุดหงิดจริงๆอะ
มันจะหงุดหงิด
แล้ว
มันก็ต้อง
ง่าย
อย่าง
ระวังอย่างเราถ้าเราอยู่แอบคนที่เขาดูดอ่ะเดี๋ยวความอยากจะกลับมาอ่า
ใช่ ใช่ บางทีเราไปสังคมไปงานอะไรเงี้ย
พยายามอยู่ห่างๆไว้
พอก็ดูว่ามันจะหอมช่วงมันจะหอมมากหอมจน
ใช่เพราะเรา
เราก็
มัน
เคย
ต้องเดินหนี
ท้าทายมากนะ
มันก็อยากอะเนาะ
อยู่ที่ใจเราอย่างเดียวต้องเนี่ยใจเป็นใหญ่ที่สุดไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากใจเรา เนี่ย
เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวปีหน้ามีโครงการพักตาบุอดเหล้าอีกอย่างแจ๋วเหล้าบุหรี่ครบ
ค่อยๆไปค่อยๆไปจ้ะโอเคโอ
มา
<laughs> สุด
เค
โอเค
ยอด เขาบอกสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้อยากทำได้ต้องทำเอง
ต้อง
ใช่
ถูกต้องละ
ตลาดนัดไม่มีขายไง
แล้วอันเนี้ยเป็นวัยรุ่นเลยเป็นตัวอย่างที่ดี
ใช่
อันดับแรกอยู่ที่
มาก
คือเขาอายุน้อยเราอยาก
ใจเราก่อน
ๆเออ
ให้เขาหยุดเร็วๆไงเพราะเรารู้แล้วเราอายุมาแล้วมันจะเป็นอย่างเราไง
อืม
เพราะเราต้องไปหาหมอ ไปหาเนี่ยต้องทุก2 เดือนหมอนัดต้องไปที่คลินิกหมอเดี๋ยวโรงพยาบาล มะขามตลอด
ดีแล้วอสมก็รับผิดชอบดีเนาะแล้วก็
ก็ดีเขาก็ช่วย
วันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมเยียนกันแล้วกัน
ถามไถ่
และอีกหนึ่งรางวัลการันตีผลงานในการร่วมกันดูแลสุขภาพของคนในชุมชนหนองอ้อโดยอสม.ที่นี่นั่นก็คือรางวัลคนหัวใจเพชรเลิกเหล้าตลอดชีวิตของลุงเดชาวบ้านในชุมชนหนองอ้อที่อสม.หนองอ้อและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลวงประกอบนิติสารร่วมกันเป็นพี่เลี้ยงและให้คำแนะนำในการเลิกเหล้าจนประสบความสำเร็จถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญสร้างประโยชน์ด้านสุขภาพให้เกิดขึ้นกับคนในชุมชนได้อย่างแท้จริงเรียกได้ว่าอสม.หนองอ้อทำงานด้วยใจเพื่อสุขอนามัยของคนในชุมชนที่ดี
ผมนายชัยวิชิตนามวิเศษผอ.รพ.สต.หลวงประกอบนิติสารนะครับ ซึ่งก็ทำงานร่วมกับพี่น้องอสม.ที่สังกัดรพ.สต.นี้นะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันโรค ที่มีโครงการ เลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะครับซึ่งก็ทำงานร่วมกับอสม.มาเป็นประจำทุกเดือนทุกปีนะครับ ครับก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วก็มีการเฉลิมฉลอง กันนะครับ เพื่อให้เกิดความสนุก ก็คงจะมี ก็คงต้องฝากในเรื่องของ แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่ด้วย ซึ่งก็ ถือว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคต่างๆแล้วก็รวมทั้ง ในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับฉะนั้นก็ สนุกได้ ไม่มีแอลกอฮอล์ก็สามารถสนุกได้นะครับครับก็ในช่วงปีใหม่นี้นะครับก็ อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ มาเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะ สิ่งเสพติดนะครับถือว่าเป็นสิ่งเสพติดในเรื่องของเหล้าบุหรี่นะครับเราก็มาเริ่มกันตั้งแต่ปีใหม่นี้เลยนะครับก็จะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ปีใหม่นี้เราจะพาพวกท่านไปออกกำลังกายท่าง่ายๆที่บ้านณบัดนี้ ท่าที่หนึ่งยืดเหยียด 1 2 3 4 5ท่าที่สอง 1อันนี้ ออกกำลังขาแขนนะคะช่วยระบบเส้นสายให้ยืดนะคะ 4อ้าว 1 2 3 4ขาแข้งนะคะยืดเส้นยืดสาย1 2 3 4 5 6ทำท่าละประมาณ10ครั้งทุกวันนะคะ ก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงนอกจากนี้ก็ยังจะมีการแกว่งแขนนะคะสำหรับผู้สูงอายุก็จะสามารถลดโรคลดภัยได้นะคะวันแรกก็ประมาณสัก50ครั้งวันต่อไปก็100ครั้งให้เหงื่อออกนะคะ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี
อสม.ปะตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีแข่งขันลงพื้นที่ดูแลรักษาความสะอาดให้ชุมชนช่วงปีใหม่ลงแรงลงใจเก็บขยะแยกขยะชุมชนสะอาดถนนงามตารับปีใหม่ไปเลยครับ ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลโพนพิสัยจัดกิจกรรมดีๆสำหรับผู้สูงอายุในพื้นที่ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุป้องกันโรคสมองเสื่อมการพลัดตกหกล้มเจ้าหน้าที่ม่วนแม่แม่พ่อพ่อมีความสุขครับ ข่าวน้ำท่วมภาคใต้ช่วงปลายปีที่ผ่านมาหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบแม้ว่าสถานการณ์เริ่มจะคลี่คลายอสม.อำเภอรามันจังหวัดยะลายังคงลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพวกเราชาวอสม.ขอส่งกำลังใจให้อสม.ในพื้นที่ทุกท่านด้วยครับ เพราะเราอยากให้พี่น้องคนไทยมีสุขภาพดีอยู่อย่างมีความสุขให้พวกเราอสม.ช่วยดูแลเพราะเราทำด้วยใจดูแลด้วยความห่วงใยให้ทุกคนในชุมชน สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการอสม.หมอชาวบ้านแล้วคราวหน้ากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ